คอมเปิดไม่ติด อืมหืมตัวนี้นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าเปิดไม่ติดใช้งานอยู่เป็นประจำ ไปเป่ากันก่อนเลย หลังจากเป่าเสร็จแล้วก็ test power ดูนะครับ เสียบตัว test power เอ้าไฟไม่เข้า power เสียครับอย่างแรกเลย ถอดตัวเสียออกก่อนนะครับ เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ชิ้นอื่นๆก็ยังใช้งานได้ภาพขึ้นอยู่นะครับ เราเอา power ของทางร้านมา test ให้แล้วเรียบร้อยนะ เราเอาตัวเสียออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปถอดอุปกรณ์ ซี พี ยู การ์ดจอแรมมาทำความสะอาด clean เครื่องเปลี่ยนซิลิโคนกันนะครับ สภาพก็ตามนี้เปลี่ยนถ่านอัพไบออสให้ด้วยนะครับ ตัวนี้การ์ดจอเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ Zotac นะครับ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูดีขึ้นเยอะ ไปครับ เปลี่ยน power เสร็จเรียบร้อยก็ประกอบกลับคืน ตัวนี้การ์ดจอ ตัวพัดลมการ์ดจอนะครับก็จะมีเสียงเล็กน้อยเพราะว่าฝุ่นมันโล่งแล้วนะครับ ก็ใส่พัดลม เคสให้ลูกค้าเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ใส่ให้มันช่วยกันเป่าการ์ดจอจะได้ไม่ร้อนมาก ขอบคุณครับ